สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการนำเสนอรายงานการปฏิบัติงานวิชาชีพด้านการบัญชี ผมนายธนภูมิ สุนันท์ นักศึกษาบัญชีเทียบโอนชั้นปีที่สอง บทที่หนึ่งจะพูดถึงเรื่องรายละเอียดสถานประกอบการคร่าวๆและงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ โดยบริษัทที่ผมได้เข้าไปฝึกงานก็คือ บริษัท ซี พี เอ House การบัญชี จำกัด ซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการตรวจสอบบัญชี และให้คำปรึกษาทางด้านบัญชีภาษีอากร สถานที่ตั้งของบริษัทอยู่บริเวณรามคำแหง สอง กรุงเทพมหานคร และงานที่ได้รับมอบหมายในการฝึกงานก็คือ ตรวจงบการเงินของบริษัทลูกค้า ซึ่งเราจะเป็นคนตรวจตั้งแต่แรกจนกระทั่งจัดทำรายงานผู้สอบและงบการเงินจนเสร็จสมบูรณ์ แล้วให้ ซี พี เอ ตรวจทานอีกรอบหนึ่ง ซึ่งรายละเอียดการตรวจสอบคร่าวๆมีดังนี้ หมวดสินทรัพย์ เงินสด ตรวจนับเงินสด หรือส่งหนังสือยืนยันยอดเงินสด เงินฝากธนาคาร ตรวจกับ Confirm Bank หรือ Bank Statement ลูกหนี้การค้า Subsequent การชำระหนี้ของลูกหนี้ หรือส่งหนังสือยืนยันยอดลูกหนี้ สินค้าคงเหลือ ตรวจนับสินค้าคงเหลือ และตรวจกับเอกสาร เช่น ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน ภาษีซื้อยังไม่ถึงกำหนด ตรวจกับเอกสารใบแจ้งหนี้ ภาษีเงินได้ถูกหัก ณ ที่จ่าย ตรวจกับหนังสือรับรองการหักภาษี ณ ที่จ่าย ที่ดินอาคารและอุปกรณ์ ตรวจกับทะเบียนสินทรัพย์พร้อมคำนวณค่าเสื่อม หมวดหนี้สิน เจ้าหนี้การค้า จะตรวจคล้ายๆกับลูกหนี้การค้านะครับ Subsequent การจ่ายชำระหนี้ หรือส่งหนังสือยืนยันยอดเจ้าหนี้ เงินกู้ยืมระยะยาว ตรวจกับสัญญาเงินกู้ยืม และจัดประเภทรายการใหม่ในส่วนของหนี้สินที่ถึงกำหนดชำระภายในหนึ่งปี เจ้าหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อ ตรวจกับสัญญาเช่าซื้อ และจัดประเภทรายการใหม่ในส่วนของหนี้สินที่ถึงกำหนดชำระภายในหนึ่งปี หมวดส่วนของผู้ถือหุ้น ทุนจดทะเบียน ตรวจกับหนังสือรับรองหรือข้อมูลนิติบุคคลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ทุนที่ออกและเรียกชำระแล้ว ตรวจกับเอกสาร บจห้า ของกิจการ หมวดรายได้ รายได้หลักของกิจการ ตรวจกับการยื่นแบบการเสียภาษี ภพสามสิบ ของกิจการ หมวดค่าใช้จ่าย ต้นทุน ตรวจกับเอกสารใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ ใบเสร็จรับเงิน เงินเดือน ตรวจกับทะเบียนเงินเดือน และสัญญาจ้างแรงงาน ค่าใช้จ่ายต่างๆ ตรวจกับเอกสารใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน บทที่สอง เป็นเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมาตรฐานที่ผมเลือกศึกษาก็คือ มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ ยี่สิบสาม เรื่อง ต้นทุนการกู้ยืม โดยหลักการที่สำคัญก็คือ ต้นทุนการกู้ยืมที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการได้มา การก่อสร้าง หรือการผลิตของสินทรัพย์ที่เข้าเงื่อนไข เป็นส่วนหนึ่งของราคาทุนของสินทรัพย์นั้น ต้นทุนการกู้ยืมอื่นให้รับรู้เป็นค่าใช้จ่าย และต้นทุนการกู้ยืม หมายถึง ดอกเบี้ย และต้นทุนอื่นที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวเนื่องจากการกู้ยืมของกิจการ
และต้นทุนอื่นที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวเนื่องจากการกู้ยืมของกิจการ
ส่วนสินทรัพย์ที่เข้าเงื่อนไข หมายถึง สินทรัพย์ที่จำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมพร้อม เพื่อให้นำสินทรัพย์นั้นมาใช้ได้ตามประสงค์หรือนำไปขาย ในส่วนของภาคปฏิบัติ ธุรกิจที่ได้เข้าไปตรวจคือธุรกิจโรงแรม ซึ่งบริษัทได้มีการสร้างอาคารโรงแรมใหม่และได้กู้ยืมเงินมาเพื่อสร้างอาคาร ทางออดิตจึงมีการขอเอกสารสัญญาเงินกู้ เพื่อตรวจสอบวัตถุประสงค์ที่ระบุในสัญญา ซึ่งสัญญาได้ระบุไว้ชัดเจนว่ากู้เพื่อสร้างอาคาร จึงได้นำดอกเบี้ยจากการกู้ยืมจำนวนนี้ไปรวมเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ที่เข้าเงื่อนไข บทที่สาม เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาด้านภาษีอากร และประเด็นที่ผมเลือกศึกษาก็คือ รายจ่ายที่ไม่ถือเป็นรายจ่ายตามประมวลรัษฎากร โดยอ้างถึงคำพิพากษาฎีกาที่ เจ็ดศูนย์ห้าสอง ทับ สองห้าห้าเก้า ของกรมสรรพากร ระหว่างบริษัทโกลเด้นแลนด์ ฝ่ายโจทก์กับกรมสรรพากร ฝ่ายจำเลย ประเด็นปัญหาเรื่อง เงินประกันค่าเช่าให้แก่กองทุนรวม ต้องห้ามมิให้ถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิ โดยประเด็นดังกล่าวมีดังนี้ รายจ่ายที่จะนำมาคำนวณเพื่อหากำไรสุทธิได้นั้น ต้องเป็นรายจ่ายเพื่อหากำไร หรือเพื่อกิจการของบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนั้นโดยเฉพาะ ซึ่งต้องวิเคราะห์ถึงลักษณะของรายจ่าย หลักเกณฑ์ และวิธีการจ่าย ตลอดจนเหตุผลจากข้อเท็จจริง เป็นเรื่องเรื่องไป โจทก์เป็นเพียงผู้ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ แก่กองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์โกลด์ และกองทุนรวมดังกล่าวมีหน้าที่ต้องชำระค่าเช่าแก่โจทก์จนครบเมื่อมีการจดทะเบียนสิทธิการเช่าตามที่ระบุไว้ในสัญญาเช่า การที่โจทก์ประกันค่าเช่าเพื่อให้ผู้ลงทุนเกิดความมั่นใจในการลงทุนกับกองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์โกลด์ การประกันค่าเช่าจึงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่กองทุนรวมดังกล่าว มิใช่เพื่อประโยชน์แก่โจทก์ ดังนั้น เงินที่โจทก์จ่ายเป็นเงินประกันค่าเช่าให้แก่กองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์โกลด์ในรอบระยะเวลาบัญชี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงต้องห้ามไม่ให้ถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิตามประมวลรัษฎากร มาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บ สิบสาม ในภาคปฏิบัติ มีประเด็นที่ลักษณะคล้ายกันก็คือ ประเด็นของค่ารับรองที่หักเป็นค่าใช้จ่ายได้เพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือยอดขายที่ต้องคำนวณกำไรสุทธิก่อนหักรายจ่าย หรือทุนจดทะเบียนแล้วแต่อย่างใดจะมากกว่า
ใดจะมากกว่า
แต่ทางบริษัทที่ได้เข้าไปตรวจสอบจ่ายค่ารับรองเกิน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จึงถือเป็นรายจ่ายที่ไม่ถือเป็นรายจ่ายตามประมวล จึงทำการบวกกลับในรายการคำนวณกำไรสุทธิทางภาษี บทที่สี่ โปรแกรมบัญชีสำเร็จรูป เอ็กเพรส เป็นโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูป ซึ่งรวบรวมระบบบัญชีถึง สิบสอง ระบบเข้าไว้ด้วยกันเป็นโปรแกรมเดียว และข้อมูลจะเชื่อมโยงถึงกันอัตโนมัติ ทำให้ลดขั้นตอนเวลาในการทำงาน การบันทึกข้อมูลมีความสะดวกและง่าย อีกทั้งยังสามารถแยกแผนกในการทำงานของตนได้อย่างอิสระจากกัน จุดเด่นของโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูป เอ็กเพรส หนึ่ง ประหยัดเวลา ลดการซ้ำซ้อนในการบันทึกบัญชี สอง แสดงรายงานได้รวดเร็ว อ่านง่าย และชัดเจน รูปแบบงบการเงินตรงตามที่ผู้ใช้งานต้องการ สาม มีความปลอดภัยของข้อมูล และทำให้ความลับของกิจการไม่รั่วไหล ในทางปฏิบัติ บริษัทส่วนใหญ่จะใช้โปรแกรม Express ในการบันทึกบัญชี จึงได้ทำการศึกษาซึ่งระบบหลักที่ใช้ในการบันทึกบัญชีก็มีดังนี้ หนึ่ง ระบบขายเชื่อขายสด สอง ระบบซื้อเชื่อซื้อสด สาม ระบบจ่ายชำระหนี้รับชำระหนี้ และ สี่ การปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขายในสมุดรายวันทั่วไป บทที่ห้า สรุปภาพรวม หนึ่ง บทที่สอง มาตรฐานการบัญชี ทำให้มีการพัฒนาความรู้เพิ่มเติมตลอดทั้งกระบวนการตรวจสอบหนี้สินประเภทเงินกู้ โดยเริ่มตั้งแต่การแยกว่าดอกเบี้ยเงินกู้ส่วนไหนที่ควรบันทึกเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ และส่วนไหนควรบันทึกเป็นต้นทุนทางการเงิน หรือการรับรู้ต้นทุนที่เกิดขึ้น ซึ่งในการปฏิบัติงานทำให้เราเข้าใจทฤษฎีมากขึ้น โดยการที่เราเข้าใจทฤษฎีนั้นทำให้เราปฏิบัติงานได้ถูกต้องตามมาตรฐานการบัญชี สอง บทที่ สาม ปัญหาด้านภาษีอากร ทำให้มีการพัฒนาความรู้เพิ่มเติม ทั้งทางด้านการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคล และยังสามารถนำข้อมูลเกี่ยวกับการคำนวณกำไรสุทธิทางภาษี ไปเสนอต่อลูกค้า ในเรื่องการวางแผนภาษีให้สามารถเสียภาษีได้น้อยลง และไม่ผิดหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร สาม บทที่ สี่ โปรแกรมบัญชี ทำให้มีความเข้าใจกระบวนการทำงานของโปรแกรม Express มากยิ่งขึ้น โดยบริษัทลูกค้าส่วนใหญ่จะใช้โปรแกรม Express เป็นหลัก ทำให้การตรวจสอบอาจระบุสาเหตุของการบันทึกบัญชีผิดพลาดได้ว่ามาจากจุดไหน อาจจะเป็นการใช้ฟังก์ชันของโปรแกรมที่ผิด หรือจะเป็นเพราะระบบของโปรแกรม Error ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ